ทรัมป์อ้างรัสเซียสร้างขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหลังได้รับข้อมูลขีปนาวุธของสหรัฐ ทรัมป์เผยว่ารัสเซียสร้างขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหลังได้รับข้อมูลขีปนาวุธของสหรัฐเมื่อสมัยโอบามา โดยทรัมป์ยังกล่าวอีกว่าสหรัฐมีขีปนาวุธที่เร็วกว่า สิบเจ็ด เท่าของขีปนาวุธที่เร็วที่สุดตอนนี้ ด้านปูตินกล่าวว่าเหตุที่รัสเซียจำเป็นต้องสร้างขีปนาวุธก็เพราะสหรัฐถอนตัวออกจากสนธิสัญญาควบคุมนิวเคลียร์ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอ้างว่ารัสเซียได้สร้างขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหลังจากได้รับข้อมูลเทคโนโลยีตั้งแต่การบริหารงานของบารักโอบามา โดยรัสเซียมีขีปนาวุธซึ่งมีความเร็วเหนือเสียงที่เร็วกว่าขีปนาวุธธรรมดาถึง ห้า เท่า แต่ว่าสหรัฐมีสิ่งหนึ่งที่ไปได้เร็วมากกว่านั้น โดยทรัมป์กล่าวว่ารัสเซียได้ข้อมูลดังกล่าวมาจากรัฐบาลสมัยโอบามา ซึ่งรัสเซียได้ขโมยข้อมูลนั้นและสร้างมันขึ้นมาโดยทรัมป์ได้เคยกล่าวที่ทำเนียบขาวเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าสหรัฐกำลังดำเนินการ super duper missile ที่สามารถบินได้เร็วกว่าขีปนาวุธอื่นๆที่มีอยู่ในขณะนี้ถึง สิบเจ็ด เท่า แม้ว่าเขายังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ตาม โดยทางด้านของมาร์ค เอสเปอร์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาว่าสหรัฐกำลังลงทุนกับความก้าวหน้าเกี่ยวกับอาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงทางด้านของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียกล่าวก่อนหน้านี้ว่าขณะนี้มอสโกเป็นผู้นำอาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงและไม่มีประเทศอื่นที่จะสามารถทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อยับยั้งรัสเซียได้นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่รัสเซียแซงหน้าประเทศอื่นๆในแง่ของการพัฒนาอาวุธขั้นสูงสำหรับอาวุธล่องเรือความเร็วเหนือเสียงอวันการ์ดเริ่มให้บริการในรัสเซียตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า นอกจากนี้รัสเซียยังคงทดสอบอาวุธล้ำสมัยอื่นๆอีกมากมาย โดยปูตินกล่าวว่าที่รัสเซียถูกบังคับให้สร้างอาวุธไฮเปอร์โซนิกก็เพราะสหรัฐเองที่ถอนตัวออกจากสนธิสัญญาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์รวมทั้งอิทธิพลของนาโต้จึงทำให้รัสเซียไม่มีทางเลือกอื่น ทั้งนี้หลังจากที่ทรัมป์ได้ประกาศถอนตัวออกจากสนธิสัญญาควบคุมนิวเคลียร์หรือ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วหลายฝ่ายพยายามที่จะดึงให้สหรัฐและรัสเซียแม้กระทั่งจีนกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อควบคุมอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้ง แต่จีนปฏิเสธมาโดยตลอด ซึ่งอ้างว่านิวเคลียร์ของจีนมีเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐและรัสเซีย ซึ่งหากจีนยอมเข้าร่วมอาจทำให้จีนต้องสูญเสียนิวเคลียร์มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสหรัฐส่อแววไม่ต้องการขยายสนธิสัญญาควบคุมนิวเคลียร์ มิหนำซ้ำยังเร่งดำเนินการปรับปรุงนิวเคลียร์ที่เกินความจำเป็น ทั้งที่มีงบประมาณอยู่อย่างจำกัดหลังเจอพิษเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า นอกจากนี้เพนตากอนยังคาดการณ์ว่าจีนอาจมีจำนวนหัวรบนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นเท่าตัวในทศวรรษหน้า จากระดับต่ำๆราว สองร้อย หัวรบในปัจจุบัน และจีนกำลังใกล้เข้าขีดความสามารถในการโจมตีทางนิวเคลียร์ ทั้งทางบก ทางอากาศและทางทะเล หรือสัญญานุภาพที่เรียกว่าไตรแอด ซึ่งจีนได้กล่าวปฏิเสธ และยืนยันว่าคลังแสงของจีนไม่ใช่ภัยคุกคาม